ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูอาหารพื้นเมืองของบ้านเรา บ้านเรามีที่บ้านมี สวนหย่อม นี้ก็หม้อต้มหน่อไม้เพิ่งไปเอามาจากป่ามา ข้างๆบ้านก็มี ต้นฟักทอง เราเดินไปดูกันนะครับ มีบึงน้ำเล็กๆไว้เลี้ยงลูกยุงลายครับ สวนหย่อมหลังบ้านก็มีปลูกฟักทองไว้ ฟักทองออกยอดเยอะแยะ ตอนนี้ก็เริ่มจะออกหน่วยแล้ว ออกดอกแล้ว มีฟักทอง แล้วก็ต้นสโหนนะครับ นี่ก็เรียกว่า หน่วยบ่อน้ำ บ้านเรานะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ถ้า บ้านหลังบ้านมีที่ดินว่างเปล่าก็ปลูกไว้กินครับ มีผักทองมีข้าวโพด ปลูกไว้กินนะครับ แล้วก็แตงกวาด้วยแตงกวาก็มี แตงกวาก็เริ่มออกลูกออก ผลแล้วครับ เราก็เด็ดมากินได้ครับ เพราะเราปลูกไว้ไม่ได้พ่นยาไม่มีสารเคมีอะไรเปียปนอะไรนะครับ ผักทอง เริ่มออกดอกออกยอดเยอะแยะแล้วครับ แตงกวาก็มีแตงไทยก็มีนะครับ ออกลูกออกผลเยอะแยะครับ กินได้แล้วครับ ไม่ต้องล้างน้ำก็ได้ฝนตกเมื่อวานนี้ ถ้าใครชอบขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมสายัญนะครับ